สวัสดีค่ะ กิฟค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็พามาชม นี่เลยค่ะ SUV Premium ของเรานั่นเองนะคะ นั่นก็คือ MG HS 1.5X ปี 2020 ค่ะ ถ้าคนไหนสนใจอยากได้รถสภาพดีๆ ป้ายแดงนะคะ คันนี้คือตอบโจทย์มากๆ เพราะว่าเขามาด้วยเลขไมล์ที่น้อยสุดๆนะคะ เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องกิฟจะพาชมภายในภายนอกและก็รอบๆคันนะคะเชิญค่ะ เจ้า MG HS คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสีพิเศษของเขาค่ะ นั่นก็คือสี Scarlet Red นั่นเองนะคะ แล้วก็กระจังหน้านี่ค่ะ เป็นรูป 3 มิตินั่นเองนะคะ มาพร้อมกับโลโก้ที่ดูโดดเด่นเป็นแปดเหลี่ยมของเขาค่ะลูกค้า ไฟหน้าของเขานะคะก็จะเป็นไฟ โปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะลูกค้า ถือว่าแบบดูเฉี่ยวคมมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสปอร์ตแล้วก็ดูเท่เข้าไปอีกค่ะนี่จะเป็นด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ ตัดให้เป็นแบบว่ารูปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็จะเป็นแบบพับไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเป็นสี two-tone ตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยว ด้านล่างนี่จะเป็นตำแหน่งของกล้อง 360 องศา เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะเปิดการมองเห็นที่แบบว่าได้เลนที่กว้างมากยิ่งขึ้นค่ะไฟท้ายของเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็น LED รูปเฉี่ยวคมแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของเขานะคะ ถัดมาตรงนี้นะคะจะบอกว่า ชื่อรุ่น HS นะคะ ด้านล่างก็คือ iSmart iSmart นี่นะคะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวของ MG ค่ะ เป็นเทคโนโลยีอัจฉริยะ สั่งการได้ด้วยเสียงไม่ว่าจะผ่านหน้าจอทัชสกรีน หรือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะคะฝาท้ายของเขานะคะ ลูกค้าจะเป็นไฟฟ้าค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์กันหนีบด้วยนะคะ ลูกค้า ด้านหลังของเขานี่ถือว่ากว้างมากๆ ใส่กระเป๋าใบใหญ่ ๆ หรือถือกอล์ฟได้เลยนะคะ ลูกค้า ที่สำคัญเบาะแถวหลังเนี่ยสามารถพับ 60-40 ได้ด้วยนะคะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นอะไรช่วยเหลือในยามฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้จะเป็นพลาสติกนะคะ วางสำหรับของเปียกหรือรองเท้าได้ ด้านล่างก็จะเป็นยางอะไหล่แม่แรงนะคะ เป็นอุปกรณ์ใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองนะคะ MG HS คันนี้นะคะเขาจะมีรุ่นย่อยอยู่ 3 รุ่นค่ะลูกค้าก็คือ C D X X นี่คือจะเป็นตัวท็อปสุดนะคะ แล้วก็ตัวท็อปสุดของเขาเนี่ยคือจะรองรับน้ำมัน E85 ได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น C รุ่น D จะไม่มีนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเขาบริโภคน้ำมันอยู่ที่2ถึง16 กิโลลิตรเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละบุคคล แล้วก็เลือกโหมดการขับขี่ที่เหมาะกับเส้นทางที่ไปด้วยหรือไม่ค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 เทอร์โบ 4 สูบนะคะลูกค้า ให้กำลังสูงสุด 162 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตรนะคะ คันนี้ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ หรือรอย mark ต่างๆนะคะ ยังอยู่จุดเดิมค่ะ คือใหม่มากๆ ตอนนี้นะคะน้องกิ๊ฟก็เข้ามานั่งภายในห้องโดยสารเรียบร้อยแล้ว ภายในน้องกิ๊ฟบอกเลยนะคะว่า โอ้โหกลิ่นหอมความเป็นป้ายแดงยังอยู่เลยค่ะลูกค้า ทุกอย่างใหม่หมดเหมือนไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนังค่ะลูกค้า เป็นทรงสปอร์ตนะคะ เป็นฐานตัดค่ะลูกค้า ตรงพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะมีนี่เลย เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรับสายวางสายนะคะ ข้างๆลงมาตรงนี้จะเป็น Cruise Control ค่ะลูกค้า อันนี้จะเป็นระบบควบคุมความเร็วนะคะ เหมาะมากๆเวลาเราเดินทางไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยในเรื่องของความประหยัดและลดการเมื่อยล้าของคนขับด้วยนะคะ จอของเขานะคะเป็นขนาด 10 นิ้วแบบลอยตัวค่ะลูกค้า ด้านในจอสัมผัสของเขาก็จะมี Navigator วิทยุ FM นะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กล้อง 360 องศาสามารถมองผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ แบบฟังก์ชันค่อนข้างเยอะมากๆ และที่สำคัญของเขารองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าไม่อยากสัมผัสเบื่อและการสัมผัสนี้แหละค่ะ ขยับมาด้านล่างก็จะเป็นแป้นเปียโนนะคะ สามารถเปลี่ยนเมนูตรงนี้ได้เลยนะคะ ลูกค้าเข้าเมนูที่จะเป็นรูปบ้านนะคะ แล้วก็ถ้าจะปรับอุณหภูมิแอร์ก็ขยับมานิดนึงค่ะ แล้วก็ตรงนี้ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบหนังนะคะ เป็นหนังสังเคราะห์สีแดงนะคะ ลูกค้า แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นะคะ ลูกค้าแบบว่าจะบุหนังด้านล่างก็จะแบบนุ่มๆนิดนึงนะคะ ตรงคอนโซลของเขาแล้วก็ตรงขอบหน้าต่างตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า soft touch แบบนุ่มนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นในเรื่องของนี่เลยค่ะของเขานะคะ จะเป็นเกียร์7 speed นะคะ ลูกค้า โหมดขับขี่ของเขาก็จะมีอยู่ประมาณ 5 โหมดค่ะลูกค้า นั่นก็คือ Custom นะคะ Eco แล้วก็ Normal นะคะ แล้วก็ Sport แล้วก็ Super Sport นั่นเองค่ะ ปุ่ม Super Sport ตกอยู่ปุ่มพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าก็คือจะใช้งานง่าย ตรงนี้นะคะ ถ้ามีปุ่ม Super Sport ตรงนี้ท่านั้น ตรงคันเร่งของเขานะคะ ก็จะเป็นคันเร่งแบบสปอร์ตเหมือนกันนะคะ ถัดกันมานะคะ ลูกค้าแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์แยกโซนนะคะซ้ายขวานะคะ ลูกค้าโอ้โหเย็นมากๆเลยน้อง Gift บอก และที่สำคัญที่จะเพิ่มความหรูหราให้กับคันนี้นั่นก็คือไฟ Ambient Light ของเขาค่ะ แล้วไฟ Ambient Light ของเขานะคะ มีประมาณ 64 เฉดสีเหมาะมากๆกับคนที่ไม่ชอบอะไรที่จำเจนั่นเองนะคะ สามารถปรับโหมดต่างๆ อยู่ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะคะลูกค้า อย่างที่ Gift บอกนะคะว่าคันนี้เขาจะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งเดียวของ MG นั่นก็คือ iSmart นั่นก็คือระบบปฏิบัติการอัจฉริยะสั่งการได้ด้วยเสียง ผ่านหน้าจอสัมผัสหรือสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองนะคะ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดซันรูฟ ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
ไปปั๊มน้ำมันที่ใกล้ที่สุด
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊มน้ำมัน คุณต้องการเลือกอันไหน โอเค ได้รับเส้นทางไป ปะตด ถนนกาญจนาภิเษก
ในเรื่องของเบาะอย่างเงี้ยนะคะ เบาะทั้งคันเนี่ยของเขาก็จะเป็น เบาะหนังสังเคราะห์นะคะ สลับกับนี้เลย หนัง Alcantara ค่ะลูกค้า จะมีแค่ในรุ่นท็อปเท่านั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่รุ่นท็อปจะไม่มีนะคะ หนัง Alcantara นี่นะ จะเป็นสีดำค่ะลูกค้า สลับกับสีแดงดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ เบาะคู่หน้าของเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ถ้าเป็นฝั่งคนขับจะปรับได้ 6 ทิศทางนะคะ ถ้าเป็นคนนั่งข้างจะปรับได้ 4 ทิศทางค่ะลูกค้า และที่สำคัญที่จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้ นั่นก็คือนี่เลยค่ะ Panoramic Sunroof ของเขานั่นเองค่ะ เป็นขนาด 1 เมตรนะคะ ลูกค้าคือกว้างมากๆ จะไปต่างจังหวัดดูดาวกลางคืนนู่นนี่นั่นคือ อเนกประสงค์มากๆค่ะ เพิ่มความแบบว่าตื่นตาตื่นใจให้กับเรานะคะ แถว 2 ของเขานะคะ สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ ได้ 60-40 เลยนะคะ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านหลังกันดูเลยนะคะ ว่าจะนั่งสบายไหม ตอนนี้นะคะ Gift ก็นั่งอยู่ด้านหลังแล้วค่ะลูกค้า เห็นไหมคะว่ากว้างมากๆ สามารถนั่งได้ 3 คนสบายๆได้เลยค่ะลูกค้า แล้วก็ตรงช่องกลางของเขานะคะ สามารถดึงออกมาได้นะคะ นี่เลย ตรงนี้สามารถวางแก้วได้ค่ะลูกค้า ยังใหม่อยู่เลยค่ะ เจ้าของเดิมน่าจะยังไม่เคยได้ใช้เลยมั้งเนี่ย นี่เลยจ้า ใช้งานง่าย ไว้เท้าแขนได้ค่ะลูกค้าชึบนี่ค่ะ ถ้าเราไม่ใช้ก็เก็บพับไปได้นะคะ แล้วก็เบาะของเขานะคะ พับได้1 step ด้วยค่ะลูกค้า อันนี้คือ Gift ปรับเอนไป หมดเลยนะคะ แต่ถ้าว่าอยากนั่งตัวตรงอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถปรับขึ้นมาได้อีกระดับหนึ่งค่ะลูกค้า นี่เลยค่ะ สามารถปรับได้ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่าโอเคมันปรับได้ไหมมันปรับได้ค่ะลูกค้า และที่สำคัญนะคะ เวลาเรานั่งให้เต็มตัวแบบนี้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าเบาะข้างหน้าน่ะเขาจะถอยมาแล้วจะชนเข่าของเรารับประกันไม่ชนแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อรองรับกับสรีระของเรานั่นเองนะคะ นั่งสบายค่ะ สำหรับ MG HS คันนี้นะคะ ถือว่าเป็นรถ SUV Premium มาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใช้สอยภายใน สมรรถนะของรถ และออปชันที่ติดมากับรถถือว่าล้ำมาก ๆ เลยเหมาะกับการใช้ชีวิตช่วงนี้ที่สุดเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าคนไหนสนใจนะคะ เข้ามาชมกันจริง ๆ กับเราได้ที่ Open Road นะคะ หรือจะติดตามเราจากช่องทางต่างๆ ก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Line Official TikTok นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับพวกเราด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะช่วยเตือนเวลามีข่าวสารสำคัญ หรือวิดีโอจากเราใหม่ๆนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ Gift กับ MG HS คันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา OPENROAD THAILAND รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ 0945453084 0949751145 และ 0656768118 หรือสแกน QR Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา OPENROAD THAILAND